Welcome to PREPHIM Channel
Welcome to พี พิม Channel สวัสดีค่ะกับพบกับกระบอกค่ะเพลงนี้วันนี้ที่เรามาทำเป็นเพลงที่เกี่ยวกับยังไงก็ปีนี้เพราะชื่อเพลง
ครับผม
สองพันยี่สิบเอ็ด
จะบอกว่านี่คือครั้งแรกเลยที่เรารู้ว่ามีเพลงนี้อยู่ เราไม่ไม่รู้เลยเขาออกตอนไหนอะไรเมื่อไหร่แล้วเราไม่เคยเห็นเลย
วันนี้วันที่ยี่สิบสองเขาเพิ่งออกวันก่อน
แสดงว่าเราไม่ได้เปิด YouTube มาสองวันแล้วอะ
ใช่ไม่ใช่สองวันครับหว่องไม่ได้ดูมาเป็นอาทิตย์ครับหว่องแทบไม่ได้ดูเลยครับ
เออใช่ใช่ครับมัวแต่ไปเที่ยวอยู่จริงๆแล้วอะ
อืม
งานการไม่ค่อยทำเท่าไหร่อะ
โอ้ยวันนี้เราก็มาทำเพลงนี้นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด ของพี่แจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กโอเคค่ะมาเรามาทำเพลงนี้กันเลยค่ะ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ฝนตก บูมมาเป็น
เก็บผ้าดิ
จ้ะ บูมมาเป็นคนไม่ชอบฝนตกเลยหรือว่าเพราะบูมมันมันคือเหงาอะมันเหงามาก
ผมโคตรชอบเลยฝนตกเนี่ย
อ๋อบูมรู้สึกว่าบูมเหงายิ่งตกตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะแบบ
ฝนตกทีไรอยากลงไป
เหงา
เวลาเที่ยงคืน
ซื้อเบียร์ที
อยากระบายทำไมผู้คนล้มตายมากมายขนาดนี้เศรษฐกิจวุ่นวายรายได้ไม่มีเป็นความจังไรอับปรีชีวิตจริงๆบางคนต้องจากไป ด้วยโรคร้ายบางคนผูกคอตาย เพราะติดหนี้บางคนนอนนับวันเมื่อไรมันจะดีบางคนเคยมั่งมีตอนนี้ไม่ต่างกับหมา
โอ้โห
อืม
เปลี่ยนกระชาก feel จากชุนเวนเมื่อกี้มาก
เจ้าข้าเอ๋ยเห็นน้ำตาฉันไหม เจ้าข้าเอ๋ยหมดแรงจะขวนขวาย เจ้าข้าเอ๋ยความหวังดูไร้จุดหมาย เจ้าข้าเอ๋ยเจ้าข้าเอ๋ย ตกงานไร้เงินจนคืนกลับถิ่นฐานประกอบอาชีพข้างทางไม่มีคนเดินรายรับน้อยไปรายจ่าย เท่าเดิม
โอ้โห
ต้องออกไปเสี่ยงเวียนวนเพื่อคนข้างหลังบางทีประสาทแทบพังกลัวขึ้นสมองนั่งมองลูกมองเมียแม่ฉันที่หลับไหลกลัวเธอมีอันเป็นไปร้องไห้อยู่คนเดียว
อืม
โอ้โห
เจ้าข้าเอ๋ยเห็นน้ำตาฉันไหม เจ้าข้าเอ๋ยหมดแรงจะขวนขวาย เจ้าข้าเอ๋ยความหวังดูไร้จุดหมาย เจ้าข้าเอ๋ยเจ้าข้าเอ๋ย ชีวิตไม่มีอะไรจะเสียพอแล้วไม่ต้องร้องจนตรอกนอนตายกูก็ไร้คนมองอยู่ในช่วงเลวร้ายไม่มีใครใหญ่ดีเหนื่อยก็สู้ตอนนี้เพราะมีคนที่รอ
โอ้โห
เจ้าข้าเอ๋ยเห็นน้ำตาฉันไหม
อืม
เจ้าข้าเอ๋ยหมดแรงจะขวนขวาย
เฮลมี
เจ้าข้าเอ๋ ยความหวังดูไร้จุดหมาย เจ้าข้าเอ๋ยเจ้าข้าเอ๋ย
แล้วมันจะเผาใช่ไหม แล้วมันจะเผาได้ไหมถ้ามีฝนมีมีฝนด้วย
ได้
ได้ใช่ไหมเราไม่รู้เราไม่
น้ำมันเนี่ย
อ๋อ
เหนื่อยก็สู้ตอนนี้ เพราะมีคนที่รอ
โอ้เข้าใจเลยอันเนี้ย ว่าหมายความว่าอะไรอ่ะ คือตะโกนไปก็ไร้ความหมายอ่ะ ตะโกนให้ใครช่วยก็ไร้ความหมายไม่มีใครแบบ สนใจหรอก เผาทิ้งไปเถอะเพราะมันไม่มีความหมายอยู่แล้ว ยังไงกูก็ต้องตายอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะทุกคนเป็นไงบ้าง
บอกได้เลยว่า
ไปฟังกันใน recap ค่ะตามมาค่ะ